สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ เราจะไปกันที่เกาะสีชัง แต่รอบนี้นะคะ จะไม่ใช่ สองวันหนึ่งคืนเราจะไปเช้าเย็นกลับเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ทุกคนที่เราเนี่ยออกมาช้ากว่าปกติมากๆ ปกติเวลาไปตจวเนี่ย เราจะออกประมาณตีห้าตีสี่อะไรแบบเนี้ย แต่ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่เราออกตอนหกโมงครึ่งจะถึงกี่โมง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราถึงแล้วนะคะแล้วก็หันไปทางขวามือนะคะ ทุกคนเราก็จะเจอกับพี่ๆตุกๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคนฝั่งนู้นเลยนะคะ แค่บอกว่าไปเกาะลอยเท่านั้นเองนะคะ เราเสียไป แปดสิบ บาท คนละ สี่สิบ บาทกับเพื่อนนะคะ ราคาถูกนะทุกคนราคาดีก็แนะนำนะคะทุกคนอย่าเดินเลยมันไกลนะคะ นั่งตุกๆไปคือจบไปส่งให้ถึงตรง เอ่อตรงท่าเลยทุกคนตรงที่เขาแบบ อะไรนะจะซื้อบัตรกันอะตรงนั้นเลยสบายสะดวกมากคุ้ม ซื้อตั๋วตัวนี้เลยนะคะ คนละ หกสิบ บาทเท่านั้นไม่รับโอนนะคะ ทุกคนรับแต่เงินสดอย่าลืมเตรียมไปด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ทุกคนเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากๆ เราไปช่วงเดือนธันวาซึ่งคลื่นมันแรงมากทุกคน แล้วยิ่งนั่งข้างล่างนะบอกเลย น้ำมันกระเด็นนะคะ ตรงนี้เรานั่งเพราะว่าไม่มีกระจกไงน้ำกระเด็นไม่พอมันโคลงเคลงมากทุกคนคือปกติเราไม่เคยเมาเรือแต่ครั้งนี้แบบจะอ้วกอะคือแนะนำนั่งข้างบนดีสุด ถึงเกาะแล้วนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ก่อนเลยนะ อันนี้เราเสียไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ น้ำมันเต็มถังนะคะ ทุกคน คืนได้ถึงตอนเรือรอบสุดท้ายเลยนะ เรือรอบสุดท้ายตอน หกโมงเย็นนะคะ ก็เนี่ยประมาณนี้ แล้วเขาก็จะมีแผนที่ให้ด้วยนะคะ ว่าแบบเออควรไปจุดไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าเราแพลนมาหมดแล้ว อันดับแรกนะคะ ก็จะไปที่สะพานกันก่อนเลย อย่างที่บอกเลยนะคะ ว่าเราไปช่วงเดือนธันวานะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าน้ำแรงมากๆนะคะ ใครที่เมาเรือหรือคิดว่าจะเมาเรือเนี่ย แนะนำให้กินยาแก้เมาเรือเลยนะคะ ทุกคน เพราะมันโคลงเคลงแบบจริงๆนะคะ อันเนี้ยก็ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
เหมือนไม่มีอยู่จริง สวยมาก โอ้คือวันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ซึ่ง คนเยอะที่อื่นแต่คนน้อยที่นี่ ใครที่แบบอยากมาที่คนไม่เยอะมาที่นี่เลย สะพาน อะไรสักอย่าง แต่คือแนะนำเลยทุกคนบรรยากาศดีมาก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  มีที่นั่งแล้วก็น่ะมีสะพานขาวตรงนู้น ตรงนู้น ที่เขาฮิตมาถ่ายรูปกัน นี่
ต่อไปนะคะเราจะไปที่ช่องเขาขาดนะคะ ห่างกันแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น และถนนที่นี่นะคะ ทุกคนขี่ง่ายมากๆ คือแบบขี่สบายอะที่เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ ช่องเขาขาด เราอยู่ที่ช่องเขาขาด เราจะต้องเดินตรงไปนะคะ ไปที่จุดที่เขา ฮิตไปถ่ายรูปกัน นี่ เดินตรงไปทางนี้ได้เลย ตรงนี้ก็สามารถถ่ายได้เหมือนกัน อืม ตรงไปอีกค่ะ นี่เวลาเที่ยงนะทุกคน นี่ คือวันนี้เป็นวันที่แดดแทบไม่มี เพราะมาตรงกับช่วงธันวาคมนะ น้ำขึ้น แล้วก็ท้องฟ้าไม่ค่อยเปิด แต่ตอนเที่ยงเนี่ย แดดกำลังโอเคเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะจ๊ะ เรามองจากไกลๆยังไม่เห็นคนเลยนะ <laughs> คือเขาน่าจะร้อนแต่ว่าเราจะไป นี่คือมุมยอดฮิตที่เขาถ่ายกันตรงนู้น นี่ ก็คือจะให้เพื่อนยังอยู่ข้างบนแล้วเราก็เดินลงไปข้างล่าง มันก็จะเป็นแบบ feel feel สวย เอาจริงๆตรงนี้สวยมากทุกคนช่องเขาขาด แล้วก็น้ำใสมาก แต่เหมือนที่นี่จะเล่นน้ำไม่ได้นะ มาได้แค่ถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ น้ำใสมาก มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอยู่ตอนนั้นนะคะ เสียงจะหอบนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่า บันไดชันมาก อุ้ยขาสั่นยิกยิกยิก โห สวยมาก ที่นี่แบบใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันนะคะทุกคนที่ช่องเขาขาดก็มีห้องน้ำให้เข้านะคะ มีแยกชายหญิงเสียคนละสิบบาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนที่จะไปสถานที่ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะแปะรูปนะคะ ที่เราถ่ายที่นี่ให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนที่นี่ที่เราปักมาคือหาดยายทิมนะคะ ซึ่งเราไม่รู้นะคะทุกคนว่าที่เขาฮิตถ่ายถ่ายรูปกันเนี่ยคือจุดไหน เราอยู่แป๊บเดียวนะคะ แล้วเราก็รีบไปนะคะ เพราะตอนที่เราไปเนี่ยไม่มีคนเลยทุกคนมันเปี่ยวมากตรงเนี้ย ใครจะไปก็ดูทางอะไรดีๆนะคะ
มีป้ายบอกทางคือดีมาก ตรงเลย อ้าวเรา
ถึงแล้วนะคะ หาดถ้ำพังที่นี่สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ มีห้องน้ำเสียสิบบาทนะทุกคน แล้วก็ห้องอาบน้ำน่าจะประมาณห้าสิบนะคะ เราก็จะไปเข้าห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนชุดอีกเช่นเคย คือมาที่นี่เพื่อถ่ายรูปของแท้เลย ทุกคนจะบอกว่ามันสวยจริงนะ คือที่เกาะเนี่ยคือแบบมีสถานที่สวยๆเยอะมาก จะไปเล่นน้ำ จะไปพักใจ จะไปถ่ายรูป คือได้หมดจบในเกาะเดียว ไม่วุ่นวายมากๆเลยนะคะ วันที่เราไปอ่ะ ชิลๆ สบายๆ สงบๆ เลิศเลิศเลิศ
feel เหมือนเกาะล้านมาก
จากหาดถ้ำพังเราจะไปต่อกันที่แหลมถ้ำพังนะคะ ที่นี่คือที่ไปถ่ายรูปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคนจะไปถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะคะ ที่เนี่ย อันนี้คือจุดเช็คอินแบบสำคัญที่สุดนะ จากที่ดูมา
อันนี้คือเราจะมาจุดยอดฮิตที่ทุกคนมาถ่ายกันและซึ่งมอไซค์เยอะมาก จะมีคนแน่นอน นี่เราจะลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนู้น
อยู่ใต้ความของพระเจ้านั่น
<laughs> เราต้องใช้ความระมัดระวังนะ อันนี้เป็นไม้ กลัว
จุดนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เราถ่ายแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าคนต่อแถวเยอะ เราก็รู้สึกแบบกดดันนะคะ แล้วก็เกรงใจคนอื่นด้วย ก็เลยรีบถ่ายรีบขึ้นมา
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคนที่มันจะเป็นนั่นน่ะ เห็นไหมตรงกลางที่หิน เอ่องอกออกไปนะคะ เขาก็จะไปนั่งห้อยขากันตรงนู้น ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงห้าโมงแต่คือแสงดีมาก
แล้วก็ตรงเนี้ยเขาชอบมาดูแดดตอนเย็นนะทุกคน ซันเซ็ตอะ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ น่าจะมาช่วงห้าโมงกว่าหกโมงประมาณนี้ ใครที่อยู่แบบไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับเหมือนเราแบบอยู่ข้ามคืนอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้อยู่ดูนะทุกคนมันสวยนะคะที่เนี่ย ก่อนกลับนะคะหิวมากทุกคน ซึ่งเพื่อนอยากกินสเต็กนะคะ เราก็เลยได้แวะร้านนี้นะทุกคนโดยบังเอิญนะ เราไม่ได้ดูรีวิวเลยนะคะ ว่าร้านไหนดังอะไรยังไง ซึ่งราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคนที่เราไปกินนะ เป็นสเต็กพริกไทยดำ อร่อยเลิศ สามารถไปตามกันได้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็โทรหาป้าเจ้าของมอไซค์นะคะ คืนมอไซค์ให้กับป้าเขาเนาะ แล้วก็เดินนะคะ ทุกคนมาซื้อตั๋ว หกสิบ บาทเท่าเดิมเลย แล้วก็นั่งรอเวลาเรือออก เรือออกหกโมงเป๊ะๆนะคะ แนะนำคือห้าโมงครึ่งเนี่ย คือควรเอามอไซค์มาคืน แล้วก็ไปนั่งรอบนเรือได้แล้วนะคะ ก่อนที่จะไม่มีที่นั่งนะ เพราะว่าคนกลับตอนเย็นก็เยอะเหมือนกันนะคะแล้วเราก็จะเรียกโบ๊ทนะคะ จากเกาะลอยนะคะ ไปที่หน้าโรบินสันศรีราชานะคะ เราเสียไป ห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นเองทุกคน แนะนำนะคะ อย่าเดินเลยเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วนะคะ นั่งรถสบายๆดีกว่านะคะ เราก็จะไปขึ้นรถตู้กลับกรุงเทพกันนะคะ เราจะไปลงที่ บี ที เอส อุดมสุขนะจ๊ะ เป็นการนั่งมินิบัสไฟฟ้าครั้งแรกทุกคนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ราคาถูกราคาดี แถมเบาะนุ่มนะคะ แล้วก็แอร์เย็น มีที่ใส่ของที่วางแก้ว ปรับเบาะได้ ทุกอย่างคือดีอะทุกคน แล้วก็ขับนิ่ม คือรู้สึกแบบเป็นอะไรที่แบบถูกใจมากทุกคน ถูกใจจริงๆนะ คือถูกใจจนแบบไม่อยากกลับไปนั่งรถตู้อะ เออ มันสบายมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองนั่ง แนะนำเลยทุกคน เหมือนจะมีแบบการจองออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ต้องลองศึกษานะทุกคน เอ็น อี เอ็กซ์ Express นะคะ เลิศจริงทุกคนราคาเนี่ย ปังนะคะ แล้วก็จะนั่งไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไปลง บี ที เอส อุดมสุข แล้วก็จะกลับบ้านกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่เที่ยวครั้งหน้านะคะทุกคน
ถึง บีที เอสแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ดูกันจนจบถึงตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย